พิธีกรและนักร้องอารมณ์ดีเป็กกี้ศรีธัญญาต้องบอกว่าเธอสวย และรวยมากตัวจริงของวงการบันเทิง เพราะในทุกวันจะเห็นเธอทำงานแบบไม่ได้พักเรียกว่าตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันคิวงานของเธอแน่นเอียดแน่นอนว่าทำงานเท่ากับรายได้ไหลเข้าแบบตะโกน ซึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าที่ซื้อรถหรู และมีบ้านหลังใหญ่ อลังการมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริงๆ และเป็นรางวัลให้กับชีวิตจากการทำงานหนัก นอกจากจะรวยมากๆแล้วเป็กกี้ศรีธัญญายังสวยแบบไม่แผ่วไม่พักอีกด้วยเป็นเพราะหัวใจสดใสสีชมพูมีหนุ่มคนพิเศษเข้ามาดูแลแล้วนั่นเอง ล่าสุดเป็กกี้ศรีธัญญาได้มาออกรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่มีมดดำคชาภา น็อตวริศ และแจ็คแฟนฉันเป็นพิธีกร พร้อมกับมาเปิดใจเล่าถึงความรักครั้งใหม่กับหนุ่มที่มีชื่อว่าคิวแบบละเอียดครั้งแรก เคยเจอกันมาแล้ว แต่ไม่เคยคุยกันแค่ทักทายอายุห่างกันเจ็ดปีเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ว่างเราก็เจอกัน เพราะเขาก็ทำงานจริงๆ อยากจะคบกันแบบปิดๆ เพราะเราก็อายุไม่น้อยแล้ว กลัวคนจะบอกว่าไม่เข็ดไม่หลาบหรือเปล่า หัวเราะ รู้จักกันมาบ้าง เขาเป็นนักดนตรีที่เป็น backup ให้กับศิลปินหลายๆท่าน เขามีวงของเขา ตอนแรกก็อยากจะปิดแต่เจอพี่ดังพันกรแล้ว เขารู้จักกับคุณคิวก็เลยเปิดแล้วเลยตามเลย เผยเส้นทางรักที่เป็นความบังเอิญ เริ่มจากไฟล์ทุกอย่างถูกลบทิ้งหมด และไม่เหลือคิวงานใดๆ เลยเลยไปศูนย์ Apple สุดท้ายได้ไลน์กลับมา และหลังจากนั้นไลน์ของคุณคิวเด้งเข้ามาคนแรกและคนเดียว และเราก็ทักถามเขาเรื่องงานว่า contact ติดต่ออะไรได้บ้างไหม เพราะเรามีคิวงานทุกวัน จากนั้นก็ค่อยๆเริ่มคุยกันมาเรื่อยๆ และคุณคิวเขาก็เพิ่งเลิกกับแฟนมาได้ปีกว่าเขาคบกันมาสิบห้าปี ส่วนเราคบกันสิบปี คือนานด้วยกันทั้งคู่ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดียว มันจะค่อยๆดีขึ้นต่างคนต่างฮิวใจกันและกัน ผู้ชายเป็นนักดนตรีไม่ดื่ม และไม่สูบบุหรี่ และเขาไม่เที่ยวกลางคืนนอกจากทำงาน เพราะเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ทริปแรกคือญี่ปุ่น เขาเป็นคนใจเย็นมาก เพราะเราดูเขาจากหลายๆ อย่างเขารับได้ในความเป็นเรา เขาเห็นเราในเวอร์ชั่นต่างๆมาแล้ว เลยไม่ต้องปรับตัวกันเท่าไหร่ เรื่องของทายาทไม่คิดมีแล้ว เรามีครอบครัวแบบไม่ต้องมีลูกก็ได้ค่ะทุกวันนี้ดูแลคนหนึ่งยากเหมือนกันนะคะ เวลาชีวิตเจออุปสรรคตั้งสติและรับมือให้ดี ใครที่อกหักและอยากเริ่มใหม่ดีก็เก็บไว้ไม่ดีก็ตัดทิ้ง เรื่องมีอยู่แค่นี้เองเราต้องเดินต่อไปข้างหน้า ทำงานหนักและเปย์ตัวเองค่ะ อยากได้อะไรซื้อเลยมีความสุข แต่เราต้องดูตัวเองว่าเราไหวไหมมีเงินเก็บ หรือยังเราทำงานมาเหนื่อย เพราะทำงานหนักอยากให้ความสุขกับตัวเอง